ลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้าสู่สวนสุภัทราแลนด์เรานะครับผม สวนสุภัทราแลนด์เรานะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดแปดร้อยไร่นะพี่นะ อ่าพื้นที่ฝั่งนี้นะครับ จะมีพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบไร่นะครับ ส่วนฝั่งนู้น จะมีพื้นที่ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบไร่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ของเราก็จะมีบุฟเฟ่นะครับ คาเฟ่ให้ลูกค้าได้มาทานนะครับผม อ่าส่วนของเรามีผลไม้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชนิดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกให้กินตลอดทั้งปีนะ อ่าข้างหน้าของเราเป็นสวนลำไยนะครับผม อ่ากำลังออกดอกนะครับ คาดว่าอ่า ส่วนด้านขวาของเรานะครับ จะเป็นมะเฟืองหวานนะครับมะเฟืองมาเลยนะครับผม อ่ามะเฟืองหวานนะครับ ซ้ายมือเราจะเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะครับผมอ่าจุดถ่ายรูปจุดชมวิวนะครับผม ได้ถ่ายรูปกันนะครับส่วนข้างหน้าจะเป็น เอส อาร์ วี Healthcare Center นะ เป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับผม อ่าเดือนละ หกหมื่น บาทนะครับ ส่วนด้านหลังจะมีสปาออกซิเจนนะครับ เป็นสปาละลายไขมันนะครับอ่าเพิ่มเซลล์นะครับผม อ่าอยู่ด้านหลังเป็นแคปซูลนะครับครั้งละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่า วันละสามหมื่นนะสิบครั้งนะครับ อ่าส่วนด้านขวามือเรานะครับ จะเป็นทุเรียนก้านยาวนะพี่นะ อายุสิบห้าปีนะครับ ตอนนี้สิบห้าถึงยี่สิบปีแล้วนะต้นใหญ่นะครับ
ทุเรียนก้านยาว
อันนี้เป็นผลผลิตรุ่นที่สองแล้วนะครับ รุ่นแรกเขาเก็บไปแล้วนะ ซ้ายมือเราก็จะเป็นมะเฟืองหวานนะครับ
มะเฟืองมะเฟือง มะเฟืองหวาน
อ่าด้านหน้าของเรานะครับ เป็นสละสุมาลีนะครับผม
สละต้นสละ
เป็นสละหวานอมเปรี้ยวนะครับ อายุแปดปีนะครับ ถ้าลูกค้าลงไปกินตอนนี้ก็จะเหลือแต่เปรี้ยวนะเพราะหวานเราอมมันหมดแล้วนะครับ อ่าสละของเรานะครับ จะใช้คนในการผสมเกสรนะครับ โดยใช้เกสรตัวผู้ผสมกับแป้งเด็กโคโดโมะนะครับ อ่าผสมเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปทาที่เกสรตัวเมียนะครับ เพราะว่าถ้าเรารอแมลงในการผสมนะครับ ผลผลิตมันได้น้อยนะครับ เราจะใช้คนนะครับ อ่าตอนนี้อายุประมาณแปดปีนะครับ
วันนี้เรามาเที่ยวสวน เที่ยวเที่ยวสวนผลไม้ มีทุเรียนผลไม้หลายอย่าง ที่จังหวัดระยอง แล้วก็มีบุฟเฟ่
อ่าด้านขวาของเราจะเป็นสวนเงาะนะครับกำลังออกลูกนะครับยังเขียวอยู่เลยนะครับ
บุฟเฟ่กินผลไม้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังนั่งรถ
อ่ายังไม่แดงนะครับ
ระหว่างทางก็มีสวนผลไม้ ขับรถชมวิว อันนี้น่าจะเป็นเงาะครับเงาะเงาะสวนเงาะ
ด้านหน้าของเรานะครับเป็นสวนยางพารานะพื้นที่ประมาณสองไร่นะครับ อ่าตรงนี้เป็นศูนย์สาธิตนะครับ ให้เขาได้มาเรียนรู้การกรีดยางนะครับ การกรีดยางการเก็บน้ำยางนะครับสวนของเราเปิดให้แหล่งเรียนเปิดให้เรียนรู้ได้นะครับผม อ่าส่วนด้านซ้ายจะเป็นสวนมังคุดนะครับ พันธุ์ดูไบนะครับผม สังเกตดูดีๆนะพี่นะก็มีแต่ใบให้ดูนะครับ
ทำดูไป <laughs>
อ่าเนี่ยครับมังคุดพันธุ์ดูไบครับซ้ายมือ ส่วนขวามือเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ
ครับกำลังออกลูก
อ่าต้นนี้จะอายุเก่าแก่มากนะครับ เผลอๆแก่กว่าผมอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้านะครับ ในส่วนของบุฟเฟ่นะครับผมเป็น บุฟเฟ่ผลไม้นะครับทานได้ทุกอย่างนะมีอาหารหลากหลายอย่างนะครับทานได้ไม่จำกัดเวลานะครับผม เมื่อลูกค้าทานเสร็จแล้วนะครับ ต้องการจะไปต่อนะครับ ก็จะมีรถเวียนมารับนะครับ ให้ลูกค้าได้ไปชมสวนต่ออีก สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ อ่าในส่วนของลูกค้าบุฟเฟ่เราจะส่งให้ลงตรงนี้นะ ส่วนลูกค้าที่เป็นชมสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปต่อนะครับ ไปที่คาเฟ่นะครับผมก็กลับมากินใหม่นะครับ แต่เมื่อลูกค้าออกจากได้อีกนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเรามาถึง
กินได้แต่ห้ามห่อกลับบ้านนะครับผมไม่เอานะครับ
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ สวนผลไม้
เชิญได้เลยครับ สำหรับลูกค้าที่เป็น
ครับ
แฟนที่ข้อมือลูกค้าทางขาดลูกค้าเก็บไว้ให้ดูด้วยนะจ๊ะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่
ค่ะน้ำคนละสิบบาทลูกค้าในตู้เย็นลูกค้าหยิบได้เลยนะจ๊ะหลอดบนโต๊ะค่ะลูกค้า
บุฟเฟ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มตำ ส้มตำ มะละกอตำไทย Yes <laughs> อันนี้จะเป็นลูกเจ้านายบาย <laughs> เอ้ยนี่ทุเรียนทุเรียนบุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ อันนี้หมอนทองเหรอครับหมอนทอง อันนี้เป็นหมอนทองเหรอฮะ บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ทุเรียน บุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองระยอง กินไม่อั้นครับไม่จำกัดเวลา แต่ห้ามห่อกลับบ้าน <laughs> อ่า เขากำลังดู มีอะไรไหม บุฟเฟ่ คนละหนึ่งถึงสองภู
หนูเอาถังขยะมาตรงนั้นให้พี่หน่อยสองถัง
ภู
สองถังนี้ ดีนะคะน้ำร้อนนะคะ
เราก็มาหยิบบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมู ชิ้นปลา โอเค ชิ้นปลา นี่อะไร ไส้กรอกไก่
แต่ของฝากในร้านค้านะคะเดินดูก่อนได้นะคะของฝากนะคะ ค่ะท่านไหนสนใจของฝากแต่ด้านล่างนะคะลูกค้าเดินเล่นเดินถ่ายรูปได้นะคะมีร้านกาแฟสดนะคะค่ะท่านไหนสนใจกาแฟสดนะคะแม่ระวังร้อนนะ
น้ำจิ้มหน่อย อืม
ค่ะ
สองตัว
พี่พี่ อ่าสิบโมงสี่สิบเดี๋ยว อ่าสิบโมงสี่สิบนะคะมาจากขอนแก่นนะคะเราจะมีรถมารับสองคันนะคะจุดนี้นะคะลูกค้าสองคันแรกนะคะลูกค้าไปทีละสองคันนะคะ อ่าเดี๋ยวอีกสิบโมงสี่สิบลูกค้า อ่า ค่ะลูกค้านะคะที่มาจากขอนแก่นนะคะที่มาจากขอนแก่นนะคะใส่เสื้อสีส้มค่ะรถคันแรกเราออกสิบโมงสี่สิบนะคะลูกค้ารอรถตรงที่จุดลงรถเดี๋ยวตีป่ามารับลูกค้าสองคันนะคะสองคันแรกลูกค้าออกก่อนนะคะเราจะไปทีละสองคัน ข้ามฝั่งลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบได้ อ่าท่านที่มาจากขอนแก่นนะคะพูดอ่า ลูกค้าที่มาจากขอนแก่นนะคะ สิบโมงสี่สิบลูกค้ารถออกนะคะสองคันแรกค่ะลูกค้า ค่ะขึ้นรถลงที่จุดลงรถนะคะ
อ๋อ
การลูกค้าที่มาจากขอนแก่นนะคะ
ลูกชิ้นปลา
คันสองคันแรกลูกค้านะคะ สิบโมง การลูกค้าจุดนี้เราไม่จำกัดเวลาลูกค้านะคะแต่ขอความร่วมมือลูกค้าใส่ ค่ะขอความร่วมมือลูกค้าเอาแค่พอทานนะคะค่ะทานให้เต็มที่แต่อย่าเหลือนะคะลูกค้าใส่กระเพาะอย่างเดียวลูกค้าไม่ให้ใส่กระเป๋านะคะค่ะเรามีกล้องวงจรปิดนะคะลูกค้า
กินให้อิ่ม
อ่าเรามีกล้องวงจรปิดนะคะลูกค้าห้ามใส่กระเป๋านะคะลูกค้า
กินให้อิ่มห้ามใส่กระเป๋า
ค่ะจุดนี้เรื่อยๆได้นะคะแต่ขอความร่วมมือลูกค้านะคะเอาแค่พอทานนะคะ หมดแล้วเอาใหม่ทานได้เต็มที่แต่อย่าเหลือค่ะลูกค้าขอความร่วมมือลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะถ้าทานไม่หมดนะคะลูกค้าในส่วนเรื่องของทุเรียนลูกค้าเราจะอนุญาตให้ลูกค้าห่อกลับบ้านนะคะในกิโลกรัมละ
อืม
หนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้า
โอ้โห
ค่ะเราจะเน้นเรื่องของทุเรียนนะคะลูกค้า
นี่ครับท่านผู้ชม ไร่สุภัทราแลนด์ระยองครับบรรยากาศก็ บุฟเฟ่ผลไม้ทุกชนิด บรรยากาศรอบๆครับ
เห็นไหม อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว จุดลงรถเราเนี่ยเราก็จะมีน้ำหนักในชั่งพี่นะ อ่าใครทานเยอะมากที่สุดเราก็จะปรับตามนั้นเลยพี่นะอ่าอ่านี่พูดหยอกกันเล่นนะพี่นะ อ่ามาเที่ยวสวนเราก็จะไม่ได้กลับบ้านตัวเปล่านะพี่นะพี่ก็จะพ่วงตอนนั้นเราหวานทำไปด้วยพี่นะ หนักขึ้นแน่นอนเลยทีหนึ่งห้ากิโลต่อต่อคนแน่นอนนะพี่นะ อ่าด้านซ้ายมือที่ลูกค้าเห็นนี่จะเป็นจุดคาเฟ่นะพี่นะคาเฟ่ของเราก็จะบรรยากาศดีนะพี่นะจุดถ่ายรูปชมวิวสวยครับผมนะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ว่าว่าว่าไงสุดหรอ เอามาเอามาโยนมาดิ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 
โยนมาที่ห้ามเอา มาได้อยากว่ามัน
อ่า
เอาตรงเลยมาถ่ายรูป แม่นเอารอดจริงๆเอานี่ไปหาทำไปเดี๋ยวถ่ายรูปทำได้สวยเลย เขาจะเป็นหน่อยกับ โอ้ยหาแต่มาขับผ้ามาเรา ไม่ยัง นี่เราทำอย่าง ถ้ามันเกินก็มันก็ร้องฮอกฮอก เนี่ยเมาออกนี่แหละภาคนี้แหละเมาออก
อ่าบ่อน้ำด้านซ้ายมือที่ลูกค้าเห็นอันนี้ก็จะเป็นบ่อแรกของทางสวนเราพี่นะ บ่อนี้เราใช้คนขุดเอาพี่นะเมื่อสี่สิบปีที่แล้วยาวถึงนู่นเลยไหมอ่าใช้คนขุดความลึกก็อยู่ประมาณแปดเมตรนะพี่นะ
ใช้คนขุดเอาเลยอะ
บ่อน้ำนี่หลักเขาก็จะปล่อยปลาทำบุญนะพี่นะอย่างเช่นวันเกิดเจ้านายเนี่ยเขาจะมามาปล่อยปลาทำบุญวันเกิดนะผมเจ้านายปล่อยลูกน้องก็ตกกินนะพี่นะอร่อยด้วยนะเจ้านายปล่อยนะ อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติสุภัทรแลนด์ให้ฟังเลยครับว่าสุภัทราก็เป็นชื่อของภรรยาเจ้าของสวนนะพี่นะก็เลยก็เลยเขาก็ตั้งเป็นสุภัทรแลนด์ระยองนะพี่นะ
สุภัทรา
เขาก็มีธุรกิจหลายอย่างเลยนะมีปั๊มน้ำมันรถหัวลากสวนผลไม้ผมอ่าอย่างท้ายเขาก็เป็นเอเย่นต์เบียร์สิงห์น้ำสิงห์ภาคตะวันออกนะผมนะ เจ้านายเป็นเอเย่นต์เบียร์สิงห์แต่น้องกินไปช้ากันหมดนะพี่นะเพราะมันถูกดีนะ
อ่า
กินของแพงไปหน่อยเดี๋ยวเราลูกค้าลูกค้าเข้าฝั่งมาตรงสวนต่ออีกสี่ร้อยห้าสิบไร่นะพี่นะเราก็ให้ลูกค้าลงไปดูจุดแรกเลยเราจะให้ลูกค้าลงไปดูวิธีการเลี้ยงผึ้งครับผม อ่าไปดูน้ำผึ้งแท้เป็นยังไงไปกินน้ำผึ้งแท้เป็นยังไงนะพี่นะลูกค้าท่านใดที่มีน้ำผึ้งอยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถเช็คได้ว่าซื้อที่ซื้อมาแท้ไม่แท้นะพี่นะอ่าเราเราก็ยังมีน้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวให้ลูกค้าชิมฟรีทานฟรีนะพี่นะ อ่าครับ
เนี่ย เอาเรามอง สวนพึ่งเพิ่นพูดเพิ่นเรียกพึ่ง ซ้ายมองขวารถมาไปเลย
อ่าด้านหน้าซ้ายมือของเราก็จะเป็นจุดเลี้ยงผึ้งตรงนี้นะอ่าแล้วผึ้งเราก็เลี้ยงเองร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาติเลยนะผึ้งของเราก็ตัวใหญ่ด้วยพี่นะดูดิตัวใหญ่แข็งแรงด้วยนะผึ้งเรานะ
อ๋อแม่พันธุ์ ได้รับพึ่งเซิร์ชถึงแม่เป็นไงล่ะ เอาเวทศึกษาเลยลูก อึ้งแม่พอ เรียกหน้าเรา
ให้ชีวิตเหรอให้ชีวิตเหรอ
น้ำผึ้งสวนลำไย น้ำผึ้งแท้
ทุกท่านมาเนี่ยต้องชิมนะครับ เชิญครับท่านผอ เชิญนะครับ
ชิมไหม ชิมได้ ชิม ชิม อ๋ออ๋ออ๋อนู่นน่ะ ชิม ชิมน้ำผึ้ง
มันจะเป็นรูปหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นรูปรังผึ้งของเขานะคะผมบอกว่าน้ำผึ้งของเขาให้ชีวิตเนี่ย
อ๋อ อันนี้อะไร
น้ำผึ้งครับเป็นทางสะบัด
นี่ครับ รังผึ้ง
สี่บ่อนะครับเพื่อใช้กักเก็บน้ำฝน กักเก็บน้ำฝนช่วงหน้าฝนนะครับที่นี่ไม่มีลำคลองไหลผ่านนะครับเขาอาศัยการกักเก็บน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ ลงลงได้นะแต่ลึกแปดเมตรนะลึกขึ้นยังไงล่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับเงาะโรงเรียนที่สุกรักแล้วนะครับเก็บเกี่ยวกันเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับมะม่วงของร่องเกษตรแปลงนี้ก็ทยอยห่อกันเรื่อยๆนะครับ เขาจะห่อด้วยถุงกระดาษเคลือบด้วยคาร์บอนด้านในนะครับเพื่อป้องกันแมลงแล้วก็ทำอ่ะ พวงมณี พวงมณี อ่าลักษณะของต้นพวงมณีเนี่ยกิ่งเขาจะชี้ขึ้นด้านบนนะครับแต่ถ้าเป็นหมอนทองหรือชะนีนะครับกิ่งก็จะชี้ออกด้านข้างนะครับ อ่า มันมาคือกั้นเนาะ เรื่อยนะครับ อ่า เปล่าเขาเรียกการทำสาว อยากเป็นสาวไหมไปตัดดู อันนี้ทางขวาก็จะเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับอ่านี่เป็นโซนของผักสลัดนะครับที่ปลูกในน้ำเลี้ยงในน้ำนะครับ ได้ชิมกันไหมอ่ะผักสลัด ไอ้ชิมเลยซัดกันแต่ทุเรียน
นี้ จะเป็นสหคลินิก ขายยาแผนโบราณ
ใส่กัญชา
อันนี้เป็น ยาฟ้าทลายโจร
อันนี้เป็นคุณหมอทำเองค่ะ เป็นสมุนไพรล้วนๆไม่มีสเตียรอยด์นะคะเนาะ รักษาพวกเริมงูสวัดแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ ใจเย็นๆลองดูค่ะนะคะแป๊บนึงค่ะเนาะแพ้ปีสองพวกนี้ค่ะใช้ได้หมดเลยนะคะ
มันเป็นยังไง
เหลวอะไรได้หมดเลยค่ะที่หลังมือหลังมือ ดมได้ค่ะสูดดมได้เลยค่ะเนาะ อันนี้เป็นพญายอพญาป้องทองหรือเสลดพังพรนะ
เริ่มแล้วครับ ข้างหลังก็รอด มี เขามีจราจรนะครับวันนี้ นี่นะครับ สุดท้ายนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้า ขายของฝาก <laughs> ครับ ก็ คลิปนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับมาเที่ยว ชมสวนทุเรียนภัทรภา ท่านผู้ชมถูกใจฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ